สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องถึงเวลาซีรีย์ ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาสปอยหนังเรื่อง อันแม้ตอนที่สี่กันนะคะ หากทุกคนพร้อมแล้วก็เชิญมารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ในตอนเช้าที่นางเอกกำลังเดินทางเข้าบริษัท ก็ได้มีนักข่าวมายืนรอสัมภาษณ์เธออยู่หน้าบริษัท เรื่องที่ดอกเตอร์ทิกเกอร์โพสต์แฉเธอ จังหวะที่กำลังวุ่นวาย ฮันโดก็ได้ใช้ร่มบังเธอและพาเธอออกมาได้ เธอก็ได้โต้กับนักข่าวอย่างดุเดือด ก่อนจะสั่งห้ามเอารูปที่ถ่ายวันนี้ไปใช้ที่ไหนเด็ดขาด และวันนี้เธอก็มีนัดกับสาววอน คดีคนหายไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ตัดภาพมาที่แฟนนางเอกหลังจากเสนอข่าวเสร็จ เขาก็ได้เข้าไปในห้องแต่งตัว และถามกับกิ๊กว่าเธอเป็นคนปล่อยรูปนางเอกไปใช่ไหม เธอก็ตอบว่าใช่ แต่เธอไม่ได้เป็นคนโพสต์มันนะ ทางแฟนนางเอกก็ได้โต้กับเธอไปว่าเธอมันสติไม่ดี กิ๊กก็ได้โต้กลับไปว่าใช่ไง ฉันมันสติไม่ดีที่ไปนอนกับคนอย่างนาย ทางด้านฮันโดก็ได้มานั่งรอนางเอกในห้องกับสาววอน ระหว่างนั้นฮันโดก็ไล่ดูข่าวเรื่องนางเอก สาววอนเธอก็ได้เรียกร้องความสนใจโดยการทำแหวนตกและบอกให้ฮันโดเก็บแหวนให้เธอ แต่ฮันโดก็ปฏิเสธไปว่าแหวนใครคนนั้นก็มาเก็บเอง สาววอนได้มาเดินเก็บแหวนข้างๆ และลูบไปที่ต้นขาของฮันโด ขณะนั้นนางเอกก็ได้เดินเข้ามาและสั่งให้ฮันโดออกไปก่อน แต่สาววอนก็ได้ขอให้ฮันโดอยู่ก่อน สาววอนก็ได้พูดถึงเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ภาพก็ได้ย้อนไปในอดีตที่ดาราคนนั้นได้หายตัวไป สาววอนเป็นคนสุดท้ายที่เจอเขาก่อนที่เขาจะหายตัวไป หลังจากที่คุณลงมาจากคอนโด ภายในกระเป๋าของคุณมีอะไรอยู่ แต่สาววอนเธอก็บอกว่าเธอไม่ได้มาให้เพื่อสืบสวน แต่เธอมาเพื่อให้เบาะแส เธอก็ได้เล่าอีกว่า คืนนั้นที่ดาราหายตัวไปไม่ได้มีเธอเพียงคนเดียว กับมีผู้หญิงปริศนาอีกคนที่อยู่ในห้องเขา ผู้หญิงปริศนาคนนั้นทาเล็บสีแดง และฉีดน้ำหอม จนตัวเธอหอมฟุ้ง นางเอกก็ได้ถามเธอว่า เธอจำหน้าผู้หญิงคนนั้นได้ไหม แต่สาววอนก็บอกว่าจำได้แค่ว่าสูง ขาว นางเอกก็ได้ถามต่อไปว่าทำไมมาเพิ่งพูดตอนนี้ พูดตอนนั้นน่าจะมีประโยชน์มากกว่า สาววอนก็ได้บอกว่าที่เธอเลือกเงียบไว้เพราะว่าเธอรักเขาเกินไป ก่อนที่เธอจะได้จับไปที่ไหล่ของนางเอกและเดินออกจากห้องไป ทางด้านของนางเอกได้เข้ามาในออฟฟิศก็ได้มาเจอกับภรรยาของทีมทิกเกอร์ ซึ่งเธอนั้นก็เป็นทนาย ได้มาขอให้นางเอกช่วยเรื่องคดีเด็กสาว ที่แทงพ่อของตัวเอง และเธอก็ถูกพ่อของตัวเองข่มขืนตั้งแต่อายุหกขวบ เธอได้ทำการโทรแจ้งตำรวจตอนอายุสิบสาม แต่ด้วยความที่พ่อเป็นอัยการทำให้เรื่องถูกปิดไว้ แต่พ่อของเด็กสาวก็รอดตายมาได้ และทำให้เธอถูกจับในที่สุด ข้อหาพยายามฆ่าพ่อของตัวเอง ทางด้านนางเอกและทนายความได้มาหาเธอที่ห้องขัง เพื่อพยายามเกลี้ยกล่อมให้พวกเขาช่วยเธอเรื่องคดี เธอเดินออกมาก็ดูเหมือนไม่มีชีวิตชีวา นางเอกเธอก็ได้พูดเรื่องข่าวลือของตัวเองทั้งหมดให้เด็กสาวฟัง เผื่อว่าเด็กสาวจะคลายความกังวลได้บ้าง นางเอกก็ได้บอกต่ออีกว่า ถึงเธอจะดูเป็นคนกล้าหาญ แต่พอมาเจออะไรแบบนี้ ถึงกับไปไม่เป็นเลย นางเอกก็พอจะรู้ว่าคนที่ถ่ายรูปเป็นแฟนของเธอ เด็กสาวก็ดูจะหายกังวล ก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องพ่อของตัวเอง แต่เธอก็ยอมรับในโชคชะตาว่าตัวเองเป็นคนผิด เป็นคนเลว พยายามจะฆ่าพ่อของตัวเอง สมควรถูกที่จะลงโทษแล้ว และเธอก็ดูเหมือนจะไม่ต้องการความช่วยเหลือจากพวกเขา พร้อมกับให้พวกเขาไปเถอะ ก่อนที่เด็กสาวจะออกไปก็ได้พูดกับนางเอกว่าเลิกกับผู้ชายคนนั้นเถอะ ขอให้จบกันแบบปลอดภัยนะคะ ทางด้านประธานบริษัทก็ดูเหมือนว่าเขาจะได้เบาะแสของด็อกเตอร์ทิกเกอร์แล้ว และอาจจะเป็นคนในบริษัทของเขาก็เป็นไปได้ ผู้อำนวยการก็ได้ทำการสอบสวนทีมทิกเกอร์ทุกคน ในขณะที่ทุกคนโดนสืบสวนไปหมดแล้ว ก็เหลือแต่ฮันโด ประธานบริษัทก็ได้ยื่นข้อเสนอให้ฮันโด เกี่ยวกับเรื่องคดีคนหายเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ถ้าฮันโดรู้เรื่องอะไร ต้องเอามาบอกเขาทันที พร้อมกับเอาบัตรเครดิตวงเงินไม่จำกัดให้เขา ภาพก็จะได้ตัดไปที่แฟนนางเอกที่พยายามจะส่งข้อความหาเธอ แต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไร ขณะที่ฮันโดกำลังนั่งอยู่ในออฟฟิศ นางเอกก็ได้ขอให้ฮันโดมาขับรถให้เขาหน่อย ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเดินไปที่รถ แฟนนางเอกก็ได้เดินเข้ามาเห็นพอดี พร้อมกับหาเรื่องฮันโด แต่นางเอกก็จัดการเขาไปก่อน พร้อมกับขึ้นรถออกไปเลย ขณะที่ฮันโดกำลังขับรถ นางเอกก็ได้พูดเรื่องคดีเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน พร้อมกับเอานามบัตรให้ฮันโด แต่ฮันโดก็ดูเหมือนจะไม่เอา ทั้งคู่ได้ขับรถมาหาแม่ของเด็กสาวคนนั้น แต่แม่ของเด็กสาวคนนั้นก็ดูจะพูดไม่ได้ พร้อมกับเอาสมุดโน้ตมาเขียนไล่ให้พวกเขากลับไปซะ นางเอกที่เห็นแบบนั้นก็ได้สวนกลับไปว่า เธอไม่เคยไปเยี่ยมลูกของเธอเลย แต่เธอกลับดูแลสามีดีขนาดนี้ เหตุผลคืออะไรหรอคะ คุณก็เห็นว่าสามีคุณทำอะไรกับลูกสาว แม่ของเด็กสาวก็ดูจะไม่ฟังอะไรเลย ทั้งคู่เลยตัดสินใจพากันออกมา นางเอกก็ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับเด็กสาวให้ฮันโดฟัง ทำเอาฮันโดเลือดขึ้นหน้าเลยทันที ทางด้านของแฟนนางเอกที่นั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศก็โดนชุดสืบสวนภายในพาตัวไปสืบสวน พวกเขาได้เปิดเจอทั้งคลิปลับและรูปหลุดของนางเอก แฟนนางเอกก็ถูกสงสัยว่าได้เป็นด็อกเตอร์ทิกเกอร์หรือเปล่า และเขาก็ได้ปฏิเสธพร้อมคุกเข่าขอโอกาส ทำให้ตอนนี้ทั้งบริษัทรู้แล้วว่าใครเป็นคนถ่ายรูปนางเอก ทางด้านฮันโดก็ได้ทำการมาหาแม่ของเด็กสาวอีกรอบ พร้อมกับพูดเรื่องในตอนเด็กที่เขาโดนทำร้ายจากครอบครัว เพื่อเตือนสติให้แม่เด็กสาวน้อยคนนั้นคิดได้ซะบ้าง เธอก็ได้นำสมุดโน้ตมาและเขียนลงไปว่าถ้าเธอไม่ทำแบบนี้ ลูกเธอจะโดนตราหน้าว่าเป็นฆาตกร เธอยอมไม่ได้ที่จะให้ลูกของเธอโดนแบบนั้น ฮันโดก็เหนื่อยที่จะอธิบาย ก็ได้เดินออกไป ทิ้งไว้เพียงแม่ของเด็กสาวที่นั่งร้องไห้อยู่หน้าห้อง เมื่อถึงเวลาค่ำทางนางเอกก็ได้มาเคลียร์กับแฟนเรื่องรูปที่หลุดออกมา และเธอก็ได้ทำการบอกเลิกแฟนหนุ่มของเธอไป แต่แฟนหนุ่มของเธอก็ได้ถามถึงเรื่องแหวนว่าจะเอาไงต่อดี นางเอกที่กำลังโกรธจัดก็ได้นำกล่องแหวนทุบไปที่ตัวเขานับครั้งไม่ถ้วน และเธอก็ได้ทิ้งแฟนหนุ่มของเธอลงไว้ข้างทาง ก่อนที่เธอจะขับรถออกไป เธอก็ได้ขับรถเหยียบกล่องแหวนจนแตก นางเอกได้ทำการมารอเยี่ยมเด็กสาว แต่ดูเหมือนครั้งนี้ เด็กสาวจะเปิดโอกาสให้นางเอก เด็กสาวได้เดินออกมาพร้อมสีหน้าที่ดูมีชีวิตชีวาขึ้น และเธอก็ได้พูดขอบคุณนางเอกเกี่ยวกับเรื่องผ้าใบที่นางเอกซื้อให้ เด็กสาวก็ได้ยอมเปิดเผยและเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้ฟัง เธอได้ตั้งท้องจากการถูกพ่อข่มขืน แต่พ่อของเธอก็ได้ฆ่าลูกของเธอไป นั่นมันทำให้เธอเลยตัดสินใจที่จะฆ่าพ่อของตัวเอง ระหว่างที่เธอเล่า นางเอกก็ได้สะเทือนใจเกี่ยวกับเรื่องของเธอ เด็กสาวก็ได้พูดต่อไปว่า เหตุผลที่ทำให้เธอตัดสินใจที่จะเปิดเผย เพราะว่าฮันโดได้เดินทางมาหาเธอ พร้อมกับทิ้งโน้ตในกระดาษที่เป็นลายมือของแม่เธอ นั่นจึงทำให้เธอตัดสินใจที่จะกล้าออกมาสู้ต่อ เธอก็เข้าใจแม่ของตัวเอง และจะไม่ยอมให้ชีวิตของตัวเองมาจบแบบนี้ ทางด้านแม่ของเด็กสาวก็ดูเหมือนจะคิดอะไรได้ เธอได้เดินออกจากห้องของสามี พร้อมทิ้งโน้ตไว้ข้างเตียงว่า ขอให้โชคดี และต่อไปนี้ฉันจะไม่กลับมาอีก ภาพก็ได้ตัดไปที่แฟนของนางเอก เขาได้ทำการเก็บของและได้ลาออกจากบริษัทเป็นที่เรียบร้อย ขณะที่ฝนตก นางเอกก็ได้เดินเสียใจเกี่ยวกับเรื่องที่ผ่านมา แต่ร่มในมือเธอก็ดันถูกลมปลิวไปซะก่อน ขณะที่เธอกำลังยืนตากฝนอยู่คนเดียว จากนั้นฮันโดก็ได้นำร่มมากางให้เธอ และได้บอกกับเธอว่าพ่อของเด็กสาวคนนั้นได้เสียชีวิตลงแล้ว ทำเอานางเอกดีใจจนตะโกนออกมาว่าเด็กสาวคนนั้นจะได้รับอิสระแล้ว ท่ามกลางสายฝนที่กำลังโปรยลงมา แม่ของเด็กสาวก็ได้ทำการมาเยี่ยมเธอ และดูเหมือนทั้งคู่จะปลดปล่อยตัวเองออกมาได้แล้ว ระหว่างที่ฮันโดกำลังขับรถไปส่งนางเอก ฮันโดก็ได้สังเกตว่าเธอดูเหมือนจะเป็นไข้จากการที่ไปตากฝนมา ฮันโดก็ได้ทำการจอดรถและลงไปซื้อยาให้เธอ ระหว่างที่นางเอกกำลังนั่งรออยู่ในรถ ก็ได้ยินเสียงดังมาจากตึกข้างๆ ตึกนั้นกำลังจะถล่มลงมาทางเธอ และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่สี่ หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะคะ หากไม่อยากพลาดความสนุกในครั้งต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ